สวัสดีคณะกรรมการที่เคารพและเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้จะเป็นการโต้วาที ว่า ร้อยร้อยแก้วดีกว่า ร้อยกองดีกว่าร้อยแก้วค่ะ เรียนคณะกรรมการและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ วันนี้ ดิฉันเป็นพิธีกรในนามตัวแทนเป็นพิธีกร ของฝ่ายเสนอนะคะ วันนี้จะมีการโต้วาทีในยติร้อยกองดีกว่าร้อยแก้ว ค่ะขอแนะนำฝ่ายเสนอนะคะหัวหน้าฝ่ายเสนอ นางสาวจารุวรรณวุฒิสันเทีย ผู้สนับสนุนฝ่ายเสนอคนที่หนึ่งนางสาวสุชยพัฒน์พิมพ์ใจบุญ ผู้สนับสนุนฝ่ายเสนอคนที่สองนางสาวเจษฎาพรอาณา และผู้สนับสนุนฝ่ายเสนอคนที่คนสุดท้ายนายมกรากีระ
หาไว้แล้วคุณตัก
ค่ะ ที่ได้นะคะมาโต้วาทีในวันนี้นะคะดิฉันคิดว่าการโต้วาทีร้อยกองย่อมดีกว่าร้อยแก้วแน่นอนค่ะ ในสมัยแต่ก่อนนะคะ ที่คนโบราณผู้ชายนิยมจะจีบผู้หญิงส่วนใหญ่นะคะจะใช้เป็นบทร้อยกองนะคะ อย่างเช่นว่าถ้าผู้หญิงอยู่เฉยๆแล้วหน้าตาดีมากสวยมากผู้ชายเข้ามาแล้วจะมา
ก็แยก เอาแล้วมกราไอ้เหี้ย
ขอขอกราบสวัสดีคณะกรรมการทุกท่านและเพื่อนๆทุกคนนะคะ
เฮ้ยมกรา มีบทเปล่า ไม่มีบทเหรอ
ก็สำหรับที่ทางฝ่ายค้านเสนอเสนอออกมาว่านะคะทำไม ค่ะดิฉันไม่เถียงนะคะว่าการโต้วาทีเราทำไมถึงไม่ใช้ร้อยกองเพราะว่าถ้าเราใช้ร้อยกองมันก็จะทำการและทำให้การโต้วาทียืดยาวไปอีกนะคะทำไมค่ะ
ได้ยังอ่ะ
ในยติ
ไม่รู้
หมดเวลาหมดเวลาแล้ว
เดี๋ยวตกบันไดเดี๋ยวตก เอาไปถ่ายทอดสดด้วย ทั่วโลกอ่ะทั่วโลกอ่ะ